ร้านกาแฟมุมสงบในบ่ายวันอังคารไม่ได้สงบสมชื่อเมื่อมีสภาหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ นำทัพโดยป้านวลพร้อมด้วยมนุษย์ป้าท่านอื่นๆ พวกเธอรู้จักยัยนั่นไหม ยัยหนูนั่นน่ะ ป้านวลเปิดประเด็นขึ้นทันที นั่นไงพวกเธอดูสิ ลูกสาวบ้านหลังที่สามน่ะ อ๋อ น้องเมย์น่ะเหรอ โตเป็นสาวแล้วนะนั่น ฉันละสงสัยจริงๆ ว่าจะเรียนจบมสามหรือเปล่าไม่รู้ วันๆไม่เห็นทำอะไร เห็นมีแต่แต่งหน้าแต่งตาทาปากจัดเต็มทุกวัน มีแต่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ นั่นสิ เด็กสมัยเนี้ยไวไฟจะตาย เพิ่งจะโตก็ริจะมีแฟนกันแล้ว แต่งหน้าแต่งตาออกไปเที่ยวกันทั้งวันแบบนั้น พ่อแม่เขาไม่ว่าอะไรเหรอ โอ๊ย จะไปว่าอะไรได้ พ่อแม่ก็ทำงานงกๆ กลับมาถึงบ้านก็ไม่อยู่แล้ว จะท้องป่องมาวันไหนก็ไม่รู้ ฉันละเพลียใจแทนจริงๆ เลี้ยงลูกสมัยเนี้ยมันยากนะ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ยายสาผุดขึ้น เห็นเอาแต่ส่องกระจกถ่ายรูปเล่นกันทั้งวัน ไม่เคยเห็นจะจับหนังสืออ่านเลย เด็กแบบนี้น่าเป็นห่วงนะ บทสนทนาดำเนินไปอย่างออกรส ทั้งสามคนช่วยกันวาดภาพอนาคตอันมืดมนของน้องเมย์ที่ตกเป็นเป้าของการวิจารณ์อย่างสนุกปาก ร้านกาแฟประจำหมู่บ้านร้านเก่าร้านเดิม ป้านวลและเพื่อนๆนั่งล้อมวงซุบซิบนินทากันอย่างออกรสเช่นเคย ป้านวลจิบกาแฟอย่างเอร็ดอร่อย ฉันว่านะ น้องเมย์นี่ท่าจะไปไม่รอดแน่ๆ ยายพิษถอนหายใจ นั่นสิ มีเวลาแต่งหน้าจัดจ้านแบบนั้นทุกวัน ไม่ห่วงเรื่องเรียนเลยหรือไง แล้วเพื่อนฝูงแต่ละคนนะ ก็ดูไม่ค่อยจะตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่ เดือนหน้าก็จะจบมสามแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เลย ทันใดนั้นคุณพิมพ์ แม่ของน้องเมย์ก็เดินเข้ามาในร้าน เมื่อเธอได้ยินเสียงดังนั้น เธอจึงเดินตรงมาที่โต๊ะของป้านวลที่กำลังเม้าท์มอยกันอย่างเมามัน ขอโทษนะคะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้พวกคุณป้ากำลังพูดถึงลูกสาวดิฉันอยู่หรือเปล่า ป้าทั้งสามถึงกับสะดุ้ง หันไปมองพร้อมกัน สีหน้าตกใจเมื่อเห็นคุณพิมพ์ยืนส่งยิ้มบางๆให้ ป้านวลอึกอัก สีหน้าซีดเผือด พอดีได้ยินแว่วๆว่าเป็นห่วงเรื่องอนาคตของน้องเมย์ เลยอยากจะมาขอบคุณในความห่วงใยนะคะ ที่เห็นน้องเขาแต่งหน้าจัดๆทุกวัน พอดีน้องไลฟ์สดขายเครื่องสำอางเพื่อหารายได้เสริมเป็นค่าเรียนพิเศษกับเพื่อนๆค่ะ เดือนที่แล้วทำยอดขายได้เยอะ ทางแบรนด์ก็เลยให้ผลิตภัณฑ์มาใช้เพื่อรีวิวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ป้าๆทั้งสามทำหน้าเจื่อนลงถนัดตา ส่วนเพื่อนๆกลุ่มนั้นที่เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ก็คือไปเรียนพิเศษด้วยกัน และพวกเขาก็กำลังทำโปรเจกต์เพื่อที่จะนำเสนอชิงทุนการศึกษาค่ะ อ้อ ส่วนเรื่องเรียนจบ ม สาม ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้น้องเมย์ได้โควตาเข้าเรียนต่อ ปวช ที่วิทยาลัยสารพัดช่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความห่วงใยนะคะ คุณพิมพ์เดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งให้สมาชิกสภาหมู่บ้านทั้งสามคนนั่งนิ่งอ้าปากค้างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก บรรยากาศในร้านกาแฟเงียบสงบ กาแฟในแก้วของป้านวลเย็นชืดจนหมดรสชาติไปเสียแล้ว